ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมแบงค์นะครับ จาก Superbike Thailand นะครับ ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมแบงค์นะครับ จาก Superbike Thailand นะครับ ก็เป็นแอดมินแฟนเพจด้วยนะครับ แล้วก็หน้าที่ก็จะเป็นคนดูแลเพจแล้วก็รีวิวรถนะครับ หลาย ๆ รุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยครับ ก็เป็นคำถามที่หลาย ๆ คนถามมาว่าทำไมตัวผมเองเนี่ยถึงเลือก Honda Lead นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาส รีวิวนะครับรถหลาย ๆ รุ่นใน segment พิกัด 125 cc ก่อนหน้านี้เนี่ย Lead เนี่ยมาในคอนเซปต์สายขนนะครับขนของได้เยอะจุของได้เยอะ นะจะไปไหนมาไหนนี่บอกเลยเปิดใต้เบาะนี่พร้อมเลยนะครับแต่ส่วนตัวที่ซื้อครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 4 วาล์วนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยที่ มีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยลื่นไหลได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตัวผมเนี่ยเลือกซื้อตัว Honda Lead ตัว Honda Lead นะครับจากที่ตัวผมเองได้มีโอกาสมาซื้อใช้เองนะสัมผัสกับตัวรถจริง ๆ เลยใช้ในแบบชีวิตประจำวันเลยนะครับ ที่เห็นหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับ บางกลุ่มก็ไปในเกี่ยวกับการแต่งความแรง เพราะด้วยพื้นฐานเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยสามารถ modify หรือว่าอัปเกรดเล็กๆน้อยๆ budget น้อยๆเนี่ยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยวิ่งได้ดีนะครับแล้วก็ขี่สนุกได้มากยิ่งขึ้น แต่ส่วนตัวนี้ก็มีบางจังหวะนะของการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับก็มาอยู่ใน กลุ่มของคนที่ ใช้งานแบบอเนกประสงค์นะครับไปจ่ายตลาดบ้างไปซื้อของเข้าบ้านบ้างไปซื้อขนมซื้อ ของจิปาถะเนี่ยที่แบบมันออกแบบมาสำหรับสายขนจริงๆนะครับเท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยตัวผมเองนะผมรู้สึกว่า มันตอบโจทย์แบบครอบคลุมแบบกว้างๆนะได้หลายรูปแบบเลยจะขนก็ได้จะแรงก็ได้นะครับจะใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นคำตอบแบบในใจหลาย ๆ คนที่แบบมาถามว่าจะแรงหรือว่าจะแบบ รถพ่อบ้านแม่บ้านใช้กันอะไรเงี้ยบอกเลยว่าใช้ได้หมดทุกรูปแบบเลยครับ เรามาพูดถึงรถของผมกันบ้างนะครับ จากที่ซื้อไปเนี่ยออกจากร้านวันแรกเลยสิ่งแรกเลยที่ทำนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนยางครับ เปลี่ยนยางจากยางเดิมเนี่ยเป็นตัว Pirelli Rosso Scooter นะครับ ก็ถือว่าเป็นยางที่เป็นอันดับต้นๆเลยที่ใครหลายคนที่ขับสกูตเตอร์เนี่ยต้องเปลี่ยนยางรุ่นนี้ มั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เลี้ยวโค้งเนี่ยบอกเลยว่าถูกใจสายซิ่งแน่นอนนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงในส่วนของ ช่วงล่างนะครับ รถผมเองก็มีการอัปเกรดในส่วนของตัวโช้คอัพด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ sub tank นะครับของทาง Öhlins นะครับก็ได้รับอานิสงส์จากทางร้านกิมพระราม3นะครับจัดเปลี่ยนให้นะครับดัดแปลงให้บอกเลยว่าขี่ได้แบบ นุ่มนะครับแล้วก็หนึบมากยิ่งขึ้นรวมถึงตัวโช้คอัพด้านหน้าด้วยนะครับก็จากทางเฮียกิมเหมือนกันนะครับก็มีการ set up น้ำมันใหม่มีเปลี่ยนค่ายเทสปริงใหม่นะครับขี่แน่นกว่าเดิมนะครับเลี้ยวทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตอนเลี้ยวเนี่ยตัวรถนี่ขี่ได้แบบถูกใจเลยสายซิ่งแน่นอน ก็สำหรับการ บริการนะครับการซื้อรถเนี่ยตัวผมเองก็ไว้วางใจในสาธุเจริญยนต์นะครับที่ทั้งออกรถหลายๆคันนะครับก่อนหน้านี้ก็ซื้อทั้งตัว Forza 350 นะครับ Honda ADV 350 นะครับแล้วก็ คันนี้ก็เป็นคันล่าสุดของผมที่ซื้อกับทางสาธุเจริญยนต์ก็คือตัว Honda Lead ESP Plus ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสิ่งแรกเลยที่ประทับใจเลยนะครับเรื่องของการดูแลนะครับการบริการทั้ง การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องการสวิตต่างๆนะครับความชำนาญการของพี่ๆทีมช่างนะครับที่ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำเราเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับรวมถึงสถานที่การเดินทางนะครับอยู่ติดถนนพระราม 3เนี่ยเดินทางง่ายด้วยนะครับพื้นที่การบริการเรื่องของความสะดวกสบายนะครับพื้นที่นั่งรับรองเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับสบายเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งศูนย์เลยที่ ผมยังรับรองนะครับแล้วก็คิดว่ายังเชื่อมั่นในการบริการตรงนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าไว้ใจได้ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมแบงค์ Superbike นะครับยังไงก็ต้องขอฝากเพจตัวผมเองนะครับ Superbike Magazine Thailand Fanpage นะครับแล้วก็ฝากทางเพจร้านสาธุเจริญยนต์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะมาดูรถนะครับของทางค่ายปีกนกนะครับ Honda ทุกๆรุ่นเลยทั้งสกูตเตอร์นะครับรถเกียร์นะครับมาดูตัวจริงได้ที่ศูนย์ได้เลยครับบอกเลยว่ามีบริการแบบครบครันรวมไปถึง accessory ต่างๆนะครับทั้ง Riding Gear ตัวหมวกกันน็อกนะครับอุปกรณ์ตกแต่งนะมีแบบครบเลยนะครับยังไงผมก็ต้องขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับยังไงผมก็ต้องขอฝากนะครับติดตามตัวผมแล้วก็ตัวเพจด้วยแล้วก็ทางร้านสาธุเจริญยนต์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามคันนี้เลยนะครับ Honda Lead ว่า ในครั้งหน้าๆครั้งต่อๆไปนะครับรถผมเองเนี่ยก็แน่นอนครับว่าขี่เดิมๆเนี่ย เดินดีกว่านะครับมาติดตามคันนี้ดีกว่าว่าเราจะใส่อะไรลงไปในคันนี้บ้างเพราะว่าตอนนี้ก็แต่งได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงฝากด้วยครับสวัสดีครับ